สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel YouTube Thscore ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน อยากจะฝากเว็บไซต์ Thscore สุดยอดเว็บไซต์ผลบอลสดอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่รวบรวมข้อมูลสถิติเอาไว้มากมาย แถมมีทีเด็ดจากเซียนตัวจริงตลอดทั้งวัน ใครที่สนใจสามารถหยิบโทรศัพท์สแกน QR Code มุมขวาของคลิปหรือลิงก์ใต้คำอธิบาย เพื่อเข้าไปดูทีเด็ดจากเซียนท่านอื่นๆได้เลย วันนี้ขอเลือกวิเคราะห์บอลสวีเดนซูเปอร์เรตเทนเป็นการพบกันระหว่าง GIF ซันสวาว จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออไกรเริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทย โดยเจ้าบ้านซันสวาวโชว์ฟอร์มดีต่อเนื่องนัดล่าสุดลงเล่นบอลถ้วยบุกเอาชนะยูเมีย FC 0-2 ส่วนผลงานในเกมลีกพวกเขาไม่แพ้มา 4 นัดในทุกรายการแบ่งเป็นชนะ 2 นัด คือเกมเปิดบ้านเชือด IF เควานาโม 2-0 และ AFC SQ ทูน่า 2-0 ส่วนเกมที่เสมอคือเกมบุกไปเยือนฟาลเคนเบิร์ก 1-1 และเปิดบ้านเสมอ IK บราเก้ 3-3 ด้านทีมเยือนออไกรฟอร์มค่อนข้างฝืด 5 นัดหลังในเกมลีก พวกเขาเก็บชัยเหนือคู่แข่งไปแค่นัดเดียวเท่านั้นคือเกมเปิดบ้านเชือด GAIS 1-0 และอีก 4 เกมต่อมาจบด้วยผลเสมอไป 3 นัดและแพ้ไปอีก 1 นัด แถมผลงานนอกบ้านก็ไม่ชนะใครมา 4 นัด เสมอ 2 นัดและแพ้ไปอีก 2 นัด ในส่วนอัตราต่อรองขอเลือกดูราคาจากเว็บสโบเบตราคาล่าสุดซันสวาวต่อครึ่งควบลูก แมตช์นี้มองว่าเจ้าบ้านมีลุ้นเก็บ 3 คะแนนสูงทีเดียวด้วยปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่กำลังไปได้สวย เก็บชัยมา 3 นัดซ้อนเกมรุกกำลังมั่นใจยิงไปถึง 6 ลูก ส่วนเกมรับก็แข็งแกร่งเสียไปแค่ลูกเดียวเท่านั้น สวนทางกับทางด้านทีมเยือนออไกรที่ผลงานฝืดต่อเนื่องพวกเขาไม่ชนะคู่แข่งมา 5 นัดติดในทุกรายการ ปัญหาตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นเกมรับที่เสียค่อนข้างง่าย ยกตัวอย่างเกมล่าสุดโดนนอ BIF บุกยิง 2 ลูกในช่วง 12 นาที แถมผลงานเกมนอกบ้านก็วางใจไม่ได้ สถิติช่วงหลังมีแต่เสมอกับแพ้เท่านั้น ทำให้ยกทัพบุกมาเยือนทีมแกร่งในบ้านอย่างซันสวาว งานลำบากแน่เพราะเจ้าบ้านจัดว่าเป็นทีมที่เล่นในรังเหย้าดุดัน พวกเขาเก็บชัย 4 จาก 5 นัดหลัง และผลิตสกอร์ไปร่วม 11 ลูกอีกทั้งสถิติในการเจอกับทีมเยือนที่นี่หนล่าสุดไล่ต้อนเอาชนะไป 4-1 เมื่อดูจากองค์ประกอบต่างๆแล้วแนะนำให้เชียร์ไปที่ซันสวาวดีกว่า น่าจะเปิดบ้านเอาชนะได้ไม่ยาก